ใช่กระต่ายน้อย
ครับผม
เป็นไงบ้างน้องเกมวันช่วงนี้โอ้ต้องบอกว่าลุ้นเหมือนกันนะ
ตายทองนะครับ
ครับผม
จังหวะเราแตกตรงไหนโอ้โหแตกตรงตีนผม
อ๋อตบขมับเขาเดียวบุดูวะ
โอ้ตัวแตกเยอะพอสมควรเลยนะ
แตกเยอะไหม
ใช้ได้นะ
ไหนไหนไหนดูดิ
มีแน่
อ๋อ
ถ้าเกิดที่เปลือกตานี่เรียบร้อยแน่ใช่ไหมน้องออส
แต่อันนี้คือเพราะว่ามันก็แตกก็พอควรนะ
ตีนผมใช่ครับ
กรรมการก็เลยต้องให้หมอตรวจพอตอนที่หมอตรวจเนี่ย เราคิดยังไงในใจเอา คิดไหม
ก็สู้เหมือนเดิมครับ
อ๋อไม่ใช่คิดเรากลั
ว่าจะชกได้ไหมนะ
กลัว
วว่ากรรมการจะจับไหม
กรรมการจับครับกลัว
อ๋อคิดเหมือนกันนะ
เลือดออกเลยครับ
โอ้นี่ถ้าเกิดกรรมการจับมานี่แย่เลยเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกแต่ที่ศีรษะ
ครับ
นะมันยังห่าง
ถ้าเกิดมาช่วงประมาณหัวคิ้วหางคิ้วเนี่ย
ตาอยู่ อย่างนั้นก็ยังกลัวอยู่เนาะ
ครับ
โอ้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้สู้ยิบตายนะ
ครับก็เหนื่อยครับ
ฮะเหนื่อยยกไหน
เหนื่อยเหมือนกันครับ
เหนื่อยยกไหน
ประมาณยกสาม
อ๋อยกสามเหนื่อยนะโดน
ตอนที่เขาต่อยหมัดนี่เรากลัวหมัดเขาไหม
ไม่ครับไม่หนักครับไม่ค่อยหนัก
เห็นโดนหลายหมัดเหมือนกันนะ
ครับ
ทนได้
ได้ครับ
โอ้โหนะแสดงว่าซ้อมมาดี
ใช่ได้กล่าวไปบวชมาครับผม
ใช่
ครับผม
เอ้าไปบวชมา
ครับ
เพิ่งศึก
นานยัง ศึกมานานยัง
ศึกมาก็ซ้อมได้2 อาทิตย์ก็มาต่อยครับ
2 อาทิตย์
เอ้าเหลือศึกมาสองอาทิตย์เลย
ครับ
2 อาทิตย์นี่ถือว่า
เร่ง 10วันสุดท้าย
เยอะไหมหรือว่าน้อย
ก็พอดีครับพอดีครับผม
พอดีนะ โอ้นี่ได้บวชมาด้วย ก็เพราะว่าทำไมถึงมีสติดีมากเลย
ครับ
เกี่ยวกันไหมกับที่เราบวชมาได้เข้าในปฏิบัติธรรมแล้วมาชกมวยเกี่ยวกันไหม
ใช่ไหม
ไม่ครับ
เกี่ยวเลยนะ
ไม่ครับ
เหรอมันได้เกี่ยวกันหน่อยนะทำให้มีสติมีสมาธิ
ครับ
แล้วก็มีปัญญาในการเอาชนะคู่ต่อสู้ไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้โชคดีนะวันนี้นะ
ครับอืดอยู่ครับยังอืดอยู่ครับ
วันนี้ ฮะ อ๋อยังอื่นอยู่เหรอ
เป็นไงร่างกายหลังจากที่ไปบวชมาหยุดไป
โอเคไหม
ก็
กลับมาไปหนึ่งแล้ว
70-80% ครับ
โอ้นี่ยังไม่ถึงร้อย
โอเค 10 กว่าวันเองอะเนาะ
ครับผม
โอ้วันนี้ราคานี่มันไปแบบจรวดเลยนะวันนี้
มีอาชีพไหมเราดูได้เปรียบเขาตลอดเลย
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มีอาชีพเลย
มีแต่ตรงข้ามนะ
ฉายม้วนเดียว
โอ้เสียดายเหมือนกันนะไอตอนที่เขาอาชีพมา200,000 กว่านี่ตอนนั้นเราอยากให้เป็นของเราไหมอยากให้เกียรติเราไหม
อยากให้เป็นของเราครับ
เสียดายเนาะ
ครับผม
คือถ้าเกิดไปได้มันก็ไปนะแบบหมายถึงว่าเกมการชกมันถ้าเกิด เร่งทำได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดตกเป็นรองเนี่ยเรายังมีโอกาสได้อาชีพ
ครับ ตกไปลองยิ่งจะเหนื่อยครับ
นี่ไงเอา เพชร
ก่อนที่ครับก่อนที่เย็บแผลวันนี้ผลงานเป็นที่น่าพอใจฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ยิ้ม
เอาไม่ฉีดหรอครับ
ก็ ฝาก FC ครับกระต่ายทองนะครับ ตอนนี้ก็ทำเต็มที่ครับเก็บชัยชนะกลับค่ายได้ครับ
อ๋อชนะกี่ครั้งแล้วน้อง
4 ไฟครับ
โอ้4 ไฟต์ติดแล้วอยากเจอใครไหมในใจเนี่ย
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่ดีที่สุดเลยพิกัดเท่าไหร่ดีที่สุดเลย
108 109
108เจอไอ้นั่นได้ไหมเนี่ยโดน9
เล่นกันหน่วย99อย่างเดียวเลย
ไม่รู้ถ้าโดน99ดังเลย
99อะไรกันหน่วย99 เดียวเลย
ใครก็อยากเจอโดน99นะ
ขาผมยังไม่ได้เข้าเผือกเลย
เอาถ้าเกิด
ฮะ
ขาผมยังไม่ได้เข้าเผือกแล้ว
เอาถ้าเกิ
ขาอะไรไม่เข้าเผือกนะ
ด
ถ้าเจอด่วนก็เก่าขาผมไม่เข้าเผือกแล้ว
ขา
ขาหักไงเข้าเปลือก
ขา
อ๋อขาหัก
อ่ะ
เลยคิดว่าถ้าเกิดโปรโมเตอร์จับให้เจอกัน
เอ้า เอาไหม
ก็แบบว่าเราดูน้ำหนักดูได้เปรียบถ้าเกิด
เอาไหม
ได้เจอกันนี่
ก็ได้ครับ
แท้
โอ้ได้นะ
ได้ครับ
กระต่ายทองชนะ4ไฟต์แล้วนะ
ว่า
เอาแล้ว
อาชีพมีแน่เจอเลย
เอาแล้วไม่กลัวขาหักเหรอไม่กลัวขาเข้าเฝือกเหรอ
ไม่ครับ
ไม่กลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวครับ
ถ้าเกิดได้เจอไม่กลัวนะ <laughs> โอเค
ไม่กลัวครับ
ป้ายแล้ว